Good morning, everyone. How are you? I'm good. Sit down, please. ครูแจกใบงานไปแล้ว ปังปอนเอาเก้าอี้ลงให้เพื่อนหน่อยชาฮะเอาเก้าอี้ลงด้วยครับ เอาลงเอาลงเลย ใบงานที่ครูแจกไป ด้านบนเขียนชื่อ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้หนึ่งและตรง NO number ตรงนี้ ให้ใส่เลขที่ ช่องสุดท้ายให้ใส่ห้อง4/4ได้ครับ ดูโจทย์ที่ตัวเองได้ดีๆนะ มันจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาจากที่เราเรียนเมื่อวาน มีใครสังเกตไหมว่ามันมีอะไรบ้าง บางตัวคำตอบมันจะมีอะใช่ไหม รู้จักอะไหม ดูนะ เมื่อวานครูสอนไปแล้วเพื่อนยังแยกไม่ได้ ว่าอันไหนเติม s ไม่เติม s ฟังนะ ถ้ามีสิ่งเดียว เราจะมีอะนำหน้าเพื่อแสดงว่ามีสิ่งเดียว เราไม่ต้องใช้วัน ไม่ต้องใช้เลขเลย แค่มีอะนำหน้า ก็จะรู้ แต่มันจะมีหนึ่งคำเป็นข้อยกเว้นก็คือคำว่าอะไรดูกระดานค่ะ ตอบกูหน่อยคำว่าอะไรที่เป็นข้อยกเว้น Fish ปลา ไม่ว่าจะมีสองสิ่งหรือสิ่งเดียว ก็ไม่ต้องเติมอะไรให้เขาเลย แต่ตัวอื่นต่างกันตรงไหน
สี่สองสี่ที่มันไป
ต่างกันตรงเติม s กับไม่เติม s ใช่ไหมครูเขียนไว้ให้ดูแล้วนะ แล้วครูให้เอาสมุดภาษาอังกฤษที่จด grammar ไปคาบที่แล้ว ขึ้นมาด้วย เพื่อเอามาประกอบกับการทำใบงาน เพราะในสมุดที่ครูให้เขียนไปครั้งที่แล้ว มันจะละเอียดกว่า
ไม่มีมันหมดแล้ว จ่ายนี่ไปแล้ว มันเลยจะกว่า
อ่ะครูลองทำเป็นประโยคตามใบงานของพวกเธอ เพื่อที่จะให้เธอทำได้เข้าใจมากขึ้น ตรงนี้ ที่ครูวงเล็บ A ไว้ เติมเฉพาะตอนที่มีกี่สิ่งคะ อ่ะดีๆดูดีๆหนึ่งสิ่งค่อยเติมแต่ถ้ามีสองสิ่งเติมไหม ไม่เติมจะเติมคำศัพท์ที่มีอะไร มีอะไรถ้ามีสองสิ่ง S ถูกต้อง S แล้วเวลาอ่านเราก็ต้องลงท้ายเสียงเขาด้วย อย่างเช่น cow ตัวเมียแล้วถ้ามี S ก็ออกเสียงว่า cows ใช่วัวหลายตัว แล้วก็ใบงาน ถ้าใครทำเสร็จในคาบจะได้2 ดาว ฟังนะคุณไม่ตอบอีกรอบนะ ถ้าเสร็จในห้องได้2 ดาว มี5 ข้อ แต่ถ้าส่งย้อนหลังหรือหลังคาบเป็นต้นไป จะได้1 ดาว แล้วถ้าเกิดใครทำผิดครูก็จะส่งกลับให้กลับมาทำใหม่ด้วย
อาบู
ระหว่างที่ฟังครูไปด้วยก็ทำไปด้วยก็ได้ถ้าเกิดใครรู้แล้ว ระหว่างนี้ก็อ่านตามครูไปด้วย เวลาครูถามจะได้ตอบกันได้ ครูยังใช้กฎกติกาเหมือนเมื่อวานนะ ถ้าใครตอบได้ครูก็ถึงจะให้ผ่านไปเรื่อยๆ แต่ถ้าตอบไม่ได้ ก็ต้องยืนรอจนกว่าจะมีคนตอบได้นะ อ่านพร้อมกัน อันนี้แบบหนึ่งสิ่งนะ A cow, a hen, fish, a ostrich, a chicken, a duck. ลองอ่านเองหนึ่งสองสาม Ox อะไร ostrich ต่อไปลองออกเสียงเอาฟังลองออกเสียงให้เติม s ดูนะ cows, hens, hen ฟัง hens, fish, ostriches, chickens, ducks. แล้วความหมายตรงนี้ยังจำได้อยู่ไหม เอาเสียงพร้อมกันนะ this นี่ แปลว่านี่ ใกล้หรือไกลนี่
ใกล้
ไกลถูกต้องมีกี่สิ่ง
หนึ่ง
ถูกต้องหนึ่งสิ่ง that
แด
that นั่น มีอยู่กี่สิ่ง หนึ่ง ใกล้หรือไกล
ไกล
ถูกต้อง this
เ
อ่านพร้อมกัน this
อส
เหล่านี้แสดงว่ามีเยอะไหม มากกว่าหนึ่งไหมมากกว่าหนึ่งใกล้หรือไกล this
ใกล้
ใกล้เสียงมันจะออกคล้ายๆกันเลย
แด
those ต่อไป those
โด
มี o เนี่ยออกเสียงสระโอนะ those เหล่านั้น
เหล่านั้นอยู่ไกลสองสิ่งขึ้นไป
ถูกต้อง ระหว่างนี้ ใครยังไม่จดอันไหนหรือกลัวตัวเองลืมอันไหนก็จดนะ แล้วครูจะพา ทดสอบพร้อมกัน ถ้าทำได้ ถ้าตอบได้ภายใน2ครั้ง ครูจะปล่อยให้ทำใบงาน ถ้าเสร็จเร็ว เธอก็จะได้พักเร็ว โอเคไหม อ่ะครูจะหยิบรูปขึ้นมา แล้วให้บอกว่านี่คือคำศัพท์ว่าอะไร อ่ะพูดภาษาอังกฤษออกมาอ่ะ fish อ่ะอันนี้ล่ะ อ่ะ duck ถูกต้องค่ะถูกต้องอันนี้ล่ะ อ้าว cow ถูกต้อง อ่ะฟังฟัง อะไรพยาบาลอ่ะ อ่ะ เสียงดังแล้วนับหนึ่งนับสองนับสาม อ่ะอันนี้พูดไปแล้ว อ่ะ ถูกต้อง chicken อันนี้ล่ะ ไม่ได้ยากกับ chicken เหมือนกัน อ่ะเอ็นแม่ไก่นะ อ่ะดูดีๆนะในแม่ไก่ในแม่ไก่ดูดีๆอ่ะถูกต้อง อ่ะฟังฟังฟัง อ่ะดูมือครูดีๆนะ อ่ะดูนะ ครูอาจจะสุ่มถามดูดีๆ ถ้าเกิดครูอยู่ตรงนี้แล้วชี้ไปที่ปลา เราจะถามเขาว่าอะไร ถามว่า what มีหลายตัวใช้ is หรือ are are เมื่อกี้ครูชี้ใกล้หรือไกล ไกลหรืออะไรเหลือ that กับ those ใช่ไหมแล้วนี่คือสิ่ง
โด ดครับ
Those เพราะว่าอะไรมันมีมากกว่า สองก็จะใช้ตัวนี้ ไหนเราพูดพร้อมกันนี้ตัว ไม่เราพูดเป็นประโยคคำถาม อะไร those ถูกต้อง แล้วเวลาตอบเหมือนเดิมเมื่อกี้ในใช้อะไร those ขึ้นต้นก็จะเป็น those
อา
มีอ่าไหม มีอ่าไหม ดูดีๆดูดีๆมีอ่าไหม ปลากี่ตัว ปลามี3ตัวจะต้องเติมอ่าไหม
เติม
อ่ะดีๆนะ
ไม่ครับ
อ่ะไม่เติมเติมอะไรแทนเติมอะไรไหม
ไม่
ไม่เติมอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็จะเป็น fish ธรรมดา อ่ะลองพูดเป็นประโยคซิตอนตอบ
What are those?
อ่ะดีๆ those อะไร those are
Fish.
นี่คือประโยคอ่ะ แล้วเธอก็ดูในแบบฝึกหัดของเธอ
อา
ครูจะเดินไปดูนะ ใครไม่ลงมือทำอะไรเลย
ผมไม่เห็นข้อสามนะคะ
ยังไม่ได้ใบงานใช่ไหมโอเค
เหลือข้อสี่
เดี๋ยวครูจะถามอีกรอบนะครับ เอาไปแล้วเหรอ อยู่ใต้โต๊ะเรื่องหน้าใบงานตกกับสองใบ ของใคร ถ้ามาขอกับครูอีกนะครูเก็บได้แล้วเนี่ย
ผมเอาไปให้ครูก่อนนะ
ไปครับเร็วๆครับ ให้คนเสียงดังเป็นแค่ครูคนเดียวก็พอ
เลยข้อเดียว
ยังมีคนเติม a อยู่นะ a ใช้ตอนกี่สิ่ง
สอง
ดูดีๆ a ใช้ตอนกี่สิ่งหนึ่งสิ่ง แล้ว
ถ้าไม่มีก็สองสี่
ใช่ แล้วก็มีคนลืม is กับ are is ใช้กับหนึ่งสิ่งเอาฟังนะ หนึ่งสิ่ง are ใช้กับสองสิ่งขึ้นไป
ถ้ามีคนเล่นกินเก็บไก่
ครับ
เขาเล่นกินไก่
ทำเสียงดังทำไม อยากให้ครูยึดไหม เลเซอร์ด้วย
ไหนครู เก็บแล้วเก็บแล้ว
ค่ะ
หนูแค่เขียนเบียดกันไปหน่อย
Was is มันมีแค่สิ่งเดียวนะ ดูดีๆ อันนี้แก้นะ ไปแก้ เพราะว่าอะไร this this ไหน ดูดีๆ this นี้หรือ this นี้ อันไหนมีหนึ่งสิ่ง เออ เธอเขียนผิดนะ ครับ
ต้องเติม
ด้วย
R หรือว่า E ไหมครับ
เติม R ลงไปไง This are เสียงดังนับครั้งที่หนึ่งนับครั้งที่สองครับ เคยได้สองข้อหรือยัง ตามเพื่อนเธอมาสอนเพื่อนเขาหน่อยเขาทำไม่เป็นก็ค่อยสอนไป สอน หยุดฟังเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนกำลังสอนมาดีเลยฟังเขา ฟังตอน ไหน What is I What is มันใกล้หรือไกล มันอยู่ใกล้ใช่ไหม ใกล้คืออะไร This เขียนลงไป this ภูมินั่งลงไปนั่งที่ครับ ไปนั่งที่ ครับ มันมีกี่ตัวมันมีหนึ่งใช่ไหมไม่เต็มไปเลยแสดงว่า เป็นอะไร เรื่องเอใช่ นั่งลงนั่งลงไปนั่งที่เดิมแบบนี้ อย่าเพิ่งเพื่อนไปนั่งที่นับหนึ่งเพื่อนเล่นนับสองเก็บครับ เลขที่25ยกมือขึ้น ใคร25ยืนขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนเงียบนะครูจะไม่ได้ยินเพื่อน ครูชี้อยู่ตรงนี้เลย เราจะถามว่า อะไร ครูชี้ใกล้ใช่ไหม ชี้ใกล้มันคืออะไร คืออะไรภาพนี้คือภาพอะไร
ว้ายชัว
ใช่ cow What พูด what ใช่ is หรือ are คะมีแค่หนึ่งตัว Is เมื่อกี้ครูชี้ใกล้หรือไกล ครูชี้ใกล้หรือไกล ใกล้ใกล้เหลือสองตัวแล้วใช่ไหมเหลือ this กับ this this ที่หนึ่งหรือ this ที่สาม ดูต้อง this เดี๋ยวครูตอบคำถามข้อนี้ก่อน เลขที่24ยืนขึ้น ปังปอนนับสาม ใครเลขที่24ฟังฟังฟังเงียบนะ เหรอใครเสร็จแล้วมั่นใจว่าตัวเองจะไม่ได้กลับไปแก้เอามาส่งครูที่โต๊ะ ไม่เสร็จก็ เอาหนังสือขึ้นมาเปิดหน้า120เปิดหรือยังเปิดแล้วใช่ไหม คนยังไม่เสร็จก็ฟังเพื่อนไปด้วย เดี๋ยวสำหรับเอาหน้าขึ้นมาเอาหนังสือขึ้นมาดูกับเพื่อน ดูกับเพื่อนครับ เอาหนังสือขึ้นมาหรือยัง ไปนั่งกับเพื่อนผู้หญิงคนนั้นเขามี ดูหน้า120เอามือชี้ไปด้วยในคำศัพท์แต่ละคำครูจะพาอ่าน ถ้าอ่านเสร็จเร็วครูข้อต่อไปครูจะลบออกอาจารย์ฟังถ้าเกิดเธอเสร็จก่อนเวลาครูก็จะให้รางวัลเธอในการลบงานในคาบถัดไปออกโอเคไหม ฟังนะ On holidays ฟังพูดตาม on holidays เป็นนั่งกับคนที่เขามีค่ะ I usually พูดพร้อมกัน I usually ไม่ได้ยินเลย เริ่มใหม่ On holidays I usually visit my uncle's farm. He has a lot of animals there. อ่านประโยคนี้ใหม่นะ He has a lot of animals there. นั่งลงนั่งลง Uncle Tom แสดงว่าลุงเขาชื่อว่าอะไร หนึ่ง Uncle Tom แสดงว่าคุณลุงเขาชื่อว่าอะไร ถูกต้องชื่อทอม ทอมบอกกับหลานเขาว่า look at those พูดพร้อมกัน look at those those แสดงว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล อยู่ไกลเขาบอกว่าดูตรงนั้นสิดูพวกนั้นสิฟังค่ะหนึ่ง They are horse ไม่มีใครพูดกับครูใช่ไหม They are horse. They are running. ประโยคนี้ อย่าใช้คำพูดไม่เพราะเตือนก็เตือนดีๆค่ะ ฟังค่ะฟัง ลุงทองบอกว่า ดูพวกนั้นสิพวกนั้นน่ะคือม้าหลายตัวเลยพวกมันกำลังวิ่งอยู่ แต่มาโทนี่ก็เลยคุยกับลุงกลับไปว่า Are those cows? ทั้งห้องมีคนเดียวเหรอ Are those cows?
Are those cow? โทนี่ถามไปว่าพวกนั้นคือวัวเหรอ มันเติม s แสดงว่ามีกี่ตัว120
มีสองตัว
แสดงว่าต้องมีมากกว่าสองหรือสองขึ้นไปใช่ไหม ใช่ ในภาพมีสามตัว มันเลยเติม s ลุงทอมก็เลยตอบไปว่า Yes, they are. อะไร Yes, they are. Let's go and milk them. Let's go and milk them. เดี๋ยวคุยกันหน่อย ลุงทอมก็เลยตอบไปว่าใช่พวกนั้นอ่ะมันคือวัว เราไปรีดนมลูกมันกันเถอะ ประโยคต่อไปโทนี่ก็เลยถามไปอีกว่า Are those big birds? หนึ่ง สอง Are those big birds?
อาดูบิ๊ก
สาม สี่ ห้า ช่วยกันอ่านด้วย อ่านมาโทนี่ถามว่า Are those big birds? ถึงตรงไหนแล้ว big bird ดูซิมือเธอน่ะ หน้า120หน้า120เปิดหน้า120โคมนั่งลง Are those big birds? ลุงทอมก็ตอบไปว่า No, they aren't. Are บวก not ออกเสียงว่า aren't เฉยๆ ไม่ต้องเติม s No, they aren't. โทนี่ถามไปว่านั่นนกตัวใหญ่เหรอลุงทอมก็ตอบว่าไม่ใช่แล้วพวกมันคืออะไรนกที่เขาหมายถึง ใช่นกกระจอกเทศ They are ostriches. They are running around the farm. แสดงว่านกกระจอกเทศมีกี่ตัว มีกี่ตัว ในฟาร์มมีสองหรือสามดูดีๆในภาพ มีสามตัว มันกำลังทำอะไร running วิ่งวิ่งอยู่รอบๆฟาร์ม around the farm ถึงบรรทัดนี้แล้วดู ตัวนี้ก็เลยถามไปอีกว่า What are these?
Are this ตัวนี้แสดงว่ามีกี่ตัว ไม่มีใครตอบนะหนึ่ง What are these โทนี่ถามแสดงว่าโทนี่เห็นกี่ตัว อ่ะมากกว่าสองขึ้นไป อ่ะ this อ่ะต่อไป ลงทองอ่ะฟังข้างหลังนับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ อ่ะลงทองไปตอบไปว่า They are hens and chickens. อ่ะพวกมันคือแม่ไก่กับลูกไก่มีเยอะไหม อ่ะเยอะ They are looking for food. พวกมันกำลังกินอาหารอยู่ There are fish and ducks in the pond. เอาไหม There are fish and ducks in the pond. อ่ะปลากับเป็ดมันอยู่ในไหน อ่ะในบ่อน้ำอ่ะเขียนไว้ด้วยว่าบ่อน้ำ POND อ่ะว่าบ่อน้ำ They are swimming. คนที่ได้ตอบไปว่า Wow, it's a wonderful farm. เอามา Wow เอามา It's a wonderful farm. Wonderful farm นี่เป็นคำชมใช่ไหมหรือไม่ใช่ อ่ะใช่ แสดงว่าเขากำลังชมในแง่บวก อาภูมิไปนั่งลงไปนั่งลงภูมิครั้งที่หนึ่งภูมิครั้งที่สอง